งานที่บ้านใจเกินร้อยครับช่วงนี้ก็อยู่ในการแบบก่อสร้าง ความสะอาดหรืออย่างต่างๆก็ยังเคลียร์บ่ทันได้นะครับเพราะว่ายังบ่ทันได้ เรียบร้อยนะฮะเก็บมองหันก็ยังมองนี้เก็บมองนี้ก็ยังมองหันนะครับเก็บมองนึงก็เหลือมองนึงที่นี่ ห้องเก็บของแล้วก็ห้องเก็บของเก่านี่เฮ็ดเป็นห้องพักร่วมเพิ่มเพื่อให้ลูกๆได้ได้พักกันแบบอ่าเขาเรียกว่าอะไรพักกันแบบบ่แออัดนะครับ อันนี้คือฉากนะครับฉากฉากฉากแค่นี้พอนะฮะพอเป็นน้ำจิ้ม ครับ อ่ะเนี่ย
เพราะว่าคนมันเขามาหลายกว่าเก่าแม่พี่น้อง
เนี่ยเนี่ยล้างลงเออ ออกไปนี่ขึ้นที
ตึ้ง ว่าหัวท่านนะลูก
ไปเถอะ
โอ้เย็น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 แล้ว
เอาเทิร์นก็ เทิร์นเนี่ยเอา
เอากระเป๋าออกมาลูก
เอา
เอาเก่ามีกี่ขา
เอาพี่น้องเอ้ย
เมื่อไหร่หลานมาเมื่อไหร่
นอนเลย
มาเมื่อแล้วแล้ว
เล่นห่วงเลยนะลูก งานหนักแล้วเด้ มาพอหัวก็มาเด้วางคุยกันทั้งโทรศัพท์เลยว่าท่านมีแนวให้เฮ็ด บัดนี้มาฮอดแล้วรู้ว่าเลยเพ่นสีรับได้ก็ได้ <laughs> นี่เป็นเป็นห้องคู่ครับแล้วก็นี่เป็นห้องร่วมที่เฮ็ดให้ขยายพื้นที่ออกมาพัก
โอ้โหหอมไง
ติดแอร์ห้องครับ ติดแอร์ด้วยเรียบร้อย นะ หัวหนาวมึงจับยังบ่นี่ มึงจับยังยังยังเนาะ เอาเอายังยัง นี่ มีสเต็ปหนึ่ง ครับผมอยู่กันแบบ บ่แออัดครับถึงจะเป็นห้องพักรวมแต่เป็นห้องพักรวมที่ติดแอร์แล้วก็อยู่กันแค่ห้องละสิบกว่าคนนะครับ
ของขาปู
เป็นห้องน้องแค่ว่าแม่งโก้แล้วก็น้อง แค่ว่าแม่งโก้แล้วก็น้องยังก่อน น้องหน้า
หนูนา
นี่ห้องบึง
ลอกอย่างดี
เอา
เห็ดไข่มาจากชัยภูมิ
ป้าไปกี่เห็ดไข่
ก็ตาเบิ้งก็เป็นดอกว่าอันไหนเห็ดไข่แล้วตา
ไอ้กับมาแต่ใส่มาแต่ใส่
มากับฉัน
สวัสดีครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวที่อาทิตย์อะไร ไปเขาไปกินน้ำในบ้านก่อนครับ น้องพอดีน้องมาหาครับ น้องเพิ่นเฮ็ดเอ่อ หมู่บ้านไอ้ อยู่ทางจังหวัดชัยภูมิที่นี่ก็ สิได้มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน ชั้นวางรองเท้าก็มีครับแต่แต่เขาเลื่อนออกมาไว้ตรงนี้ ครับเฮ็ดอีหยังก็ต้องคิดเพื่อไว้ว่าเขาสิไปเฮ็ดนั่นเขาสิไปเฮ็ดนี่ มองนี้คันบ่ปิดก็เขาสิไปขี่ไปเยี่ยวปิดบ่ล็อกเขาก็สิไปถิ่มขยะใส่จังซี่ไหมครับมันหลายอย่าง คันคันมันบ่คันมันควบคุมกันงาน ตามความคิดหรือตามคำเว้าเฮานี่มันก็สิดีครับแต่บางอย่าง อย่าง มันก็เป็นแค่คำเว้า มันจัดการบ่ได้เฮาก็ต้องมาเซฟ เองของเฮาครับส่วนหลายเราคนผู้เดียวเนาะหัวหน้าผู้เดียว หัวหน้ามีผู้เดียวท่า จังได๋ลอยทั้งลอยมันก็เบิ่งบ่ทั่วบ่ถึงอยู่แล้วนะฮะโดยเฉพาะบ้านบริเวณบ้านต่างๆแต่ละส่วนแต่ละ ฝ่ายนี่มันอยู่กันแต่ละหม่องก็ต้อง เบิ่งกันไปอีก โอเคเดี๋ยวพอดีผมมีธุระลงไลฟ์สดก่อนครับ เจ้าสัวทั้งชัยภูมิมาเล่นน้ำ <laughs> ครับผม